โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel มีไกด์นำเที่ยวคนเดียวไม่เท่าไหร่ แต่มี2คนเมื่อไหร่บอกเลยว่าฟิน กิจกรรม One Day Trip 2021 สวัสดี Bangkok Trip ที่ 3 ครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวในกรุงเทพรูปแบบใหม่ เที่ยวฟรี กินฟรี สนุกกันเต็มที่ไปกับ 2 พิธีกรคู่หูตัวแสบ ไมเคิลเกียรติศักดิ์และเพชรตะวัน ที่จะมาเป็นไกด์นำเที่ยวแบบแพ็คคู่ไปไหนไปกัน พร้อมกิจกรรมสุดมันอีกเพียบ ร่วมสนุกง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate เพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมสุด Exclusive แบบนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage The First Ultimate สนับสนุนโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ประเพณีแห่พระบัวเข็มที่วัดผ่องดออู นอกจากแสดงถึงพลังศรัทธาที่ล้นหลาม ประเพณีนี้ยังเป็นเหมือนประเพณีที่เชื่อมสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและชุมชน เพราะชาวอินทาไม่ว่าจะจากบ้านไปไกลแค่ไหน ก็จะกลับมาบ้าน เมื่อใกล้ถึงช่วงเวลาแห่พระบัวเข็มของทุกปี เพื่อร่วมประเพณีของชุมชนที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน สะท้อนถึงสายสัมพันธ์ผ่านประเพณีที่ลูกหลานชาวอินทา รักษาสืบทอดมาหลายชั่วอายุคนครับ
คุณผู้ชมคนเยอะแบบ ไม่รู้จะใช้คำว่าเยอะอะไรอ่ะคือเยอะมากจริงๆครับผมเหมือนกับเวลาเราไปวัดหลวงพ่อโสธรน่ะวันที่มีงานหน่อยแล้วก็แบบอันนี้คูณ10เข้าไปคนแห่กันดูดิแล้วจุดแบบมีอยู่นิดเดียวมากๆเลยคนก็จะแห่ไปเขาเรียกว่าปิดทองพระบัวเข็มองค์ที่ไม่ได้ออกจากวัดนะครับผมเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นก็จะทยอยแปะพระบัวเข็มรูปอื่นๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เราได้ทองมาแล้วเรามีดอกไม้แล้วส่วนการเข้าไปนั้นเนี่ยจะ กระเบียดกระเสียนเข้าไปแล้วกันแต่จะทำให้ดีที่สุดนะครับส่วนผู้หญิงการที่มาเที่ยวที่นี่ผู้หญิงไม่สามารถเข้าไปได้เพราะเนื่องจากว่าบางทีคืออย่างความเชื่อของคนพม่าเนี่ยก็เชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยห้ามเข้าไปข้างในเพราะบางทีไม่รู้ว่าจะมีประจำเดือนวันไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่นี้เป็นของผู้ชายอย่างเราไป ปักดอกไม้ตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปปิดทองด้านในซึ่งผมเชื่อว่าเราควรจะต้องแกะให้พร้อมซะก่อน ด้านในมีเวลาน้อยจริงๆสำหรับพวกเราครับ ไป คือเรื่องของความเคารพและความศรัทธาของคนพม่าเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาครับคุณผู้ชม มันยิ่งใหญ่จริง ทุกอย่างนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีก็คือพยายามจะลงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับซึ่งเอาจริงๆตอนนี้นะสิ่งที่ผมมองเข้าไปผมมองไม่เห็นพระบัวเข็มเลยเห็นแต่คนคืออาจจะ ไม่ต้องต่อแถวด้วยซ้ำ เพราะว่าทุกคนดูแบบเบียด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 กันเข้าไป นี่ขนาดยืนอยู่ตรงนี้นะ ยังมองไม่เห็นเลยคือคนเยอะมากข้างใน เราจะแปะพระบัวเข็ม องค์ที่ไม่ได้ออกจากวัดไปก่อนนะฮะก็คือองค์เนี่ย ด้านเนี้ย ขวามือนี่คือองค์แรกหลังจากนี้ก็คือทยอยปิด จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เอามา โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับมันเบียดมากจริงๆเดี๋ยวเจอข้างล่าง ขอเลย โอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยมันคือ ศรัทธาอันแรงกล้าของคนพม่านะครับผมคือการเบียดกันตรงนั้นไม่ได้จะเบียดกันเพื่อแย่งชิงอะไรนะครับผมแต่ทุกคนศรัทธาทุกคนอยากไปแปะทองทุกคนอยากเข้าถึงนะครับบรรยากาศตรงนั้นก็คือใครมีพื้นที่นิดนึงก็แปะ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 แต่ถ้าอยู่ไกลมากเนี่ยเราสามารถแกะทองแล้วยื่นให้คนฝั่งตรงข้ามบอกว่าช่วยแปะให้หน่อยได้ซึ่งเนี่ยเป็นความน่ารักส่วนเรื่องหลักๆนะครับที่เราขอไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยพิบัติโชคลาภแล้วก็ความสามัคคีอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะมาขอแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการที่มาขอพระบัวเข็มนั่นเองครับก็ยังไงก็แล้วแต่วันนี้น็อตมาขอพรเผื่อคุณผู้ชมทุกคนแล้วหวังว่าทุกๆคนก็จะประสบ พบเจอกับสิ่งที่เราขอพรไปแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่นะครับอยากจะมาเที่ยวตามรอยน็อตนะครับผมก็มาเที่ยวกันได้สำหรับวัดแห่งนี้ชื่อว่าเจดีย์ห่องต่ออูนะครับผมที่นี่ก็พระบัวเข็มจะประดิษฐานอยู่ที่นี่ทั้ง 5 องค์เลยนะครับก็มาไหว้แล้วก็มาปิดทองกันได้รวมไปถึงขอพรด้วยแต่สำหรับใครที่อยากจะมาแล้วมาดูการแห่แบบนี้นะครับผมก็ลองเช็ควันดีๆแล้วกันช่วงราวๆออกพรรษาครับผมเขาจะมีบอกอยู่ว่าจะวันไหนนะฮะเราก็เลือกมาวันนั้นแล้วเราจะได้เห็นพิธีแห่ที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ครับผม
พลังแห่งศรัทธาที่สามารถรักษาความสมบูรณ์ และความงดงามทางพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน จนกลายเป็นสถานที่ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก และนี่คือวิถีแห่งมหาศรัทธาของชาวเมียนมาที่มีต่อพระพุทธศาสนาที่ The First Ultimate นำมาให้ชมกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณ กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Canon Printer V Skin Expert Protection Sunscreen The First Tour and Travel c u l i s e r ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อคุณและคนที่คุณรัก แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ 9 โมงครึ่งกับการท่องเที่ยวไปพร้อมกับสายการบินพิเศษ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ที่มาพร้อมกับประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดพิเศษ ที่เราจัดมาไว้เพื่อคุณผู้ชม ห้ามพลาดนะครับ ปิดท้ายวันนี้ด้วยภาพความสนุกของกิจกรรม The First Ultimate Live ตอนอยู่บ้านไม่เปล่าเปลี่ยว มาเที่ยวกับเราได้ by กรุงไทยแอคซ่า ครั้งแรกกับการทำกิจกรรมสุดพิเศษ ร่วมกันผ่านทาง Virtual Live กับหนุ่มเต๋า เศรษฐพงศ์กิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้ คุณก็สามารถมาร่วมสนุกกับเราได้ เพียงร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์ทางแอปพลิเคชัน The First Ultimate
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเต๋า เศรษฐพงศ์นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ The First Ultimate Live นะครับ ตอนอยู่บ้านไม่เปล่าเปลี่ยวมาเที่ยวกับเราได้นะครับ กิจกรรมครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับผมถ้าหากขาดนะครับ ผู้สนับสนุนที่ทั้งใจดีและน่ารักของเรานะครับ กับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับผมต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ คุณสุกัญญาอิสรานุวัชชัยนะครับ หรือพี่อ้อครับผมปรบมือครับ สวัสดีครับ
พี่อ้อนะคะ ขอเป็นตัวแทนของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตค่ะ
ครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมอะไรคะ
อยู่บ้านไม่เปล่าเปลี่ยวมาเที่ยวกับเราได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ลูกสาวมา
ว้า ว
ดูพี่เต๋าด้วยนะคะ เป็นแฟนคลับนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินกับกิจกรรมที่ทางบริษัทจัดสรรมานะคะ
เมืองธรรมะนะครับผมที่โตเกียวนะฮะนี่เป็นไงผมหน้าเด็กไหมตอนนั้นอ่ะคิดถึงญี่ปุ่นอ่ะพิมพ์มาได้นะผมอ่านคอมเมนต์ได้นะฮะนะครับโอ้โหนี่ติดเลทนิดนึงนะอ๋อ ตอนนี้มีใครได้กล่องนะครับ Mystery Box แล้วทุกคนได้กล่องแล้วใช่ไหมฮะ ในอ้วนเย็นตาโฟ ร้านดังนี่ครับนิ้งโภชนาเสร็จปุ๊บก็ต้องตบด้วยของหวาน แม่วารีข้าวเหนียวมะม่วง ทุกคนเปิดนะครับ Mystery Box เลยนะฮะเปิดได้เลยนะครับ จะกินตามผมก็ได้นะครับ นายอ้วนเย็นตาโฟ เต็ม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 พับกระดาษนะครับผมออริกามินะครับ เฮ้ยมีคนเสร็จแล้วอ่ะ <laughs> สีฟ้าดีกว่าสีฟ้าสีฟ้า สีกรุงไทยแอคซ่า กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะตอนนี้เรามีแอปดีๆนะครับผมที่จะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณนั่นก็คือเอมม่านี่ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับ
ก็จะขอบคุณกรุงไทยแอคซ่านะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ อยู่บ้านไม่เหงาจริงๆค่ะ
ติดตามกิจกรรมและกติกาการร่วมสนุกได้ทางแฟนเพจ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ครั้งหน้าผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณ ห้ามพลาดนะครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบาย
หัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.